ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับทริปพวกพี่ๆ ADV นครปฐมนะคะ ทริปวันนี้ก็ จะไปแถวสวนผึ้งนะคะ ไปค้างคืนหนึ่งคืน ไปชมรถพวกพี่ๆเลยค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าการเดินทางในครั้งนี้พาพลอยได้เดินทางไปกับพวกกลุ่มพี่ๆ ADV ขับนครปฐมนะคะ ซึ่งเป็นช่วงวันหยุดยาวเลยได้คุยกันว่าจะไปค้างคืนที่สวนผึ้งค่ะ
วันนี้มีใครเอาเมียมาบ้างครับ
เออวันนี้วันนี้ซื้อเบียร์ได้เลย
มีไมค์มาเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
นี่ช่องอะไรครับเนี่ย
ไม่มีไมค์แต่พูดดังๆหน่อย
เฮ้ย เอาคุยกับกล้องหน่อยคุยกับกล้องหน่อย
เฮ้ยเสียงเฮ้ยมันเสียงมันได้อยู่
ได้อยู่
เออเออเออ
อย่าลืมเข้าอย่าลืมเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับ
ร้านเดิมเลยที่ยึด
อย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะครับ
มันมีนัดก่อนทางขึ้นไงพี่
ทุกๆคนที่อยู่ในกลุ่มล้วนแต่ชื่นชอบการเดินทางค่ะ และในกลุ่มของเราก็จะเห็นว่ามีหลากหลายวัยหลากหลายอาชีพนะคะ ซึ่งมารวมตัวกันเพราะความรักรถรักการเดินทางเหมือนกัน ต่างคนต่างแชร์สถานที่ที่เคยไป เรื่องราวใหม่ๆ ของนักเดินทางที่เราก็ยังไม่รู้ ปกติพระพลอยกับพี่นนท์ก็เป็นคนชอบเที่ยวกันอยู่แล้วนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเดินทางด้วยรถยนต์ มอไซค์บ้างปะปายค่ะ เพิ่งจะเริ่มจริงจังการขับมอไซค์เที่ยวก็ตอนได้เจ้า ADV สามห้าศูนย์ คันนี้มาค่ะ การเดินทางในครั้งนี้ เราออกจากนครปฐมโดยใช้เส้นทางเพชรเกษม มุ่งสู่จังหวัดราชบุรีอำเภอสวนผึ้ง วันนี้อากาศก็จะครึ้มๆหน่อย ขับรถชิลๆสบายๆ เย็นดีค่ะ ตลอดสองข้างทาง เต็มไปด้วยภูเขา ทุ่งหญ้าที่เขียวชอุ่ม มองไปสบายตามากเลยค่ะ ฮิวใจสุดๆไปเลย และที่ที่แรกที่เราจะแวะ คงไม่พลาดแลนด์มาร์คสำคัญของสวนผึ้ง คือตลาดโอ๊ะป่อยนั่นเองค่ะ
ก็วันนี้วันเสาร์นะคะ นักท่องเที่ยวก็จะเยอะเป็นพิเศษนะคะทุกคน ที่ผ่านมาเราก็เจอแก๊งมอไซค์หลายแก๊งนะคะ วันหยุดนะทุกคน ตรงกับวันเข้าพรรษาค่ะ ก็ อากาศชื้นได้เจอหมอกบ้างนะคะ เป็นไงคะ
แต่วันนั้นมามาบวชหลานเขาไม่ให้ขึ้นไปข้างบนนั้นโบสถ์
อ๋อ
ทริปนี้พาป่ามาด้วยนะคะ คุณอา
เดินรอบล่าง
ที่ตลาดก็จะมีของกินหลากหลายนะคะ ก็มีทั้ง ผักพื้นบ้านนะคะ ร้านผลไม้ ของอร่อยอร่อย เยอะมากเลยค่ะ มีขนมมีข้าว และราคาจับต้องได้นะคะ ราคาไม่แพงเลย ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ มี ยี่สิบ บาทเลยนะคะทุกคน นี่ อันนี้นมเบื้อง ต้องชมว่าร้านค้าที่นี่ทำสะอาดมากเลยนะคะ ทุกร้านเลย สะอาดน่ากินมาก ค่ะ
ขนมครกครับ
ขนมครก อร่อยไหมคะ
อร่อยครับหน้าตึงเลยครับ
<laughs> อันนี้เป็นพี่ๆที่มากับ อ่า คณะเรานะคะ พี่ๆ ADV ขับนครปฐมนะคะ อันนี้จะเป็นร้านกาแฟนะคะ อามันเต้นะคะ ที่ตลาดโอ๊ะป่อย และทุกคนที่มาตลาดโอ๊ะป่อยจะรู้นะคะ ว่าถ้ามาแล้วก็จะต้องมาทานผัดไทยกันนะคะ ราคาเพียง สามสิบห้า บาทค่ะทุกคน อร่อยมากนะคะ อันนี้มาทุกรอบก็ซื้อทุกรอบเลย น่าทานมากทุกคน แล้วก็จะมีเครื่องเคียงนะคะ พวก พริกถั่วนะคะ ให้อยู่ตรงนี้เลย เขาซ่อมเหรอ
งั้นเดี๋ยวเราวิ่งเข้า ที่พักเลยแบบ
เรารอเขาอยู่นี่ค่ะ
เราบอกว่าให้เข้าที่หลัง
อืม
ถอย หลบมาด้วยป่ะ
เอาเลยค่ะ
ไอ้ที่สะบัด
อากาศดีใช่ พอเขามานี่หน่อย
หนาวตั้งแต่ ก่อนถึงก่อนตั้งแต่จะดีหนักหนาวมาเลยโอ้อากาศเย็นมาเลย
แล้วตอนเลี้ยวเข้ามากูรีบอัดมาเลยฝนแม่งโปรยเว้ยเมื่อโดนแล้ว
ช่วง
ดีแม่งหลุด
เฮ้ยพี่พี่พี่เป้เอายามากินมาเนี่ย ฮึดฮัดฮึดฮัด
มันหมดไปแล้วว่ายามันยังไม่
เออเสียงไงแหบๆหรือบีบี้
เลยยาอะไรกินได้พี่ กินแล้วมันจะง่วงไง
ขอเจนไง
ง่วง ง่วง
อืม
กี้ขนาดไม่กินยังง่วงเลย
แหวกาให้ปะ
อืม ไม่ต้องกินหรอก
อันนี้ซื้อมากินด้วยกันนะพี่เนี่ยไม่ได้กินคนเดียวนะ
เออกินเลย
กินด้วยครับ
ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นร้านของฝากนะคะภูมิปัญญาชุมชนที่ตลาดโอ๊ะป่อยนะคะ ทุกคนก็จะมีสินค้า หลากหลายนะคะ ที่ชาวบ้านทำแล้วก็มาฝากที่นี่ขายนะคะ ซื้อไปเป็นของฝากนะคะ ทุกคน ติดไม้ติดมือไปอุดหนุนชาวบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานพวกหัตถกรรมงานสานนะคะ ที่ชาวบ้านที่ตลาดอะค่ะ จะคอยสานเอาไว้ เพื่อจำหน่ายให้นักท่องเที่ยวนะคะ ส่วนพ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็จะแต่งตัวเป็น ชาวม้งนะคะ เป็นชาวกะเหรี่ยงนะคะ ดูสวยงามมากเลยทางตลาดนะคะพูดจาดีมากค่ะ อาหารอร่อย
หลังจากที่ได้แวะทานอาหารอร่อยๆที่ตลาดโอ๊ะป่อย เราก็ได้มุ่งหน้าออกจากตลาดไปยังที่พักของเราคืนนี้ โดยการนอนของเราในคืนนี้ก็จะเป็นการกางเต็นท์นะคะ แต่ก็จะมีพวกพี่ๆบางคนที่ไม่ได้สะดวกค้างคืน ก็จะขอกลับช่วงเย็นๆ ต้องบอกนะคะว่าเป็นทริปแรกของ ADV ขับนครปฐมที่เป็นทริปค้างคืน และเราก็เลือกพักกันที่สวนผึ้ง The Bee Camping ค่ะ
เข้ามาหน่อยเดียวเข้ามาหน่อยเดียวก็ถึงแล้วพี่เป้มารอเลย
พี่เนท
พี่เป้รอพี่เป้มาล้างรอเลย
คนแรกเลยอะพี่เนทเข้าเข้านำมาแล้วแล้ว พี่นึ่งก็เลยไปแล้ว
เพราะผมมาเลยไปเข้าทางฝั่งนี้
เออก็ต้องเข้าทางแฮปปี้คิวเนี่ยแล้วพี่เนทไปไหนเนี่ย
แต่จะพามานี่
อ๋อ
ไงอยู่ในเต็นท์สบายดี
วันนี้ลงชาร์จแบตได้ด้วยนี่แหละ จะวางแล้วชาร์จเลย
พี่เป้มาแล้วครับผม
เอาเครื่องนี้เครื่องนี้มีมีนี่
จิ๊บจิ๊บ
เฮ้ยพี่เป้ลงน้ำเป็นน้ำโคตรเย็นอ่ะ
เออ
ลงก็สั่งเลย
อ๋อนี่ปั๊ม ได้เลย
เดี๋ยวลงแล้วก็สั่ง
ต้องโดนแล้วของต้องมีแล้ว
วางไว้ก่อนนะลูกนะชาร์จไป
ของต้องมีแล้ว
เฮ้ยพี่เนทแล้วแล้วนอนซ้ำนอนซ้ำคนได้เหรอ
ล้มอ่ะนะ
ครับ คืนนี้เรานอนนี่กันนะครับผม พลอยไม่สบาย กินยาไปแล้วครับ ตอนนี้เช้าแล้วครับผม ดูบรรยากาศตอน เช้า หกโมงเอ้ยนี่กี่โมงเนี่ย หกโมง หกโมงครับ
หลังจากที่ได้นอนพักทั้งคืน อาการที่ไม่สบายก็เริ่มดีขึ้น ตื่นมาพบกับบรรยากาศแบบนี้ มันชื่นใจสุดๆไปเลยค่ะ
ที่นี่เดอะบีแคมป์กับ ADV สามห้าศูนย์ นครขับนครปฐมครับ
ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมตัวเก็บข้าวของออกจากที่พัก เพื่อจะไปหาซื้อหลอดไฟทำบุญ ซึ่งก่อนหน้านี้ทุกๆคนในกลุ่มรวมเงินกัน เพื่อที่จะได้ซื้อหลอดไฟไปถวายวัดค่ะ
โอ้โห อ๋อ กำไรเน้นๆ
กองแล้ว
มาเร็ว เฮ้ย
โน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลัง อนุโมทนาบุญนะขึ้นมาถวาย
สาธุ ก็ได้มาแวะวัดห้วยม่วงนะคะ อยู่ทางลง ที่พักพอดี
น่าจะมีขาหมูแล้วเดี๋ยวดิ
อิ่มบุญกันทั่วหน้าค่ะ นี่ก็ คนที่วัดนะคะ ก็มาบอกให้เราไปกินข้าวที่ศาลานะคะ ก็เดี๋ยว คุยกันแบบไหน
เออวันนี้กินข้าววัดนะครับ
<laughs>
นะครับ
โอ้
วันนี้พระอาจารย์เชิญชวนกินข้าววัดนะครับ
พอดีที่นี่ก็ทำบุญเสร็จก็จะกิน
อันนี้บรรยากาศของ วัดห้วยม่วงนะคะ เป็นวัด ที่ชาวบ้านแถวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวกะเหรี่ยงชาวไทยนะคะ ก็ พากันมาทำบุญที่วัดนี้นะคะ คึกคักมากทุกคน ต้องบอกว่าเห็นผลทันตาจริงๆกับผลบุญนี้นะคะ <laughs> กินข้าววัดกันค่ะ ก็สำหรับอาหารมื้อนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณหลวงพ่อนะคะ ชาวบ้านใจดีทุกคนเลย ขอบคุณค่ะ เป็นไงลูก บุฟเฟ่
เป็นประสบการณ์ครั้งแรกกับพวกพี่ๆ ADV ขับนครปฐมที่ดีมากๆเลยค่ะ ต่างคนที่มาต่างมีเป้าหมายเดียวกัน ได้แลกเปลี่ยนความคิดอะไรใหม่ๆ เป็นการเที่ยวที่มีครบทุกรสชาติเลยค่ะ ฝากพี่ๆน้องๆทุกคนเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พะพลอยด้วยนะคะ